มากันอีกแล้วนะครับผมต้อนรับรถเข้าใหม่นะครับ อายุรถ ยี่สิบ กว่าปีนะครับผมนะฮะ ecar นะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับเกียร์ออโต้นะครับมาครับภาษีไม่ขาดนะครับภาษี หกเจ็ด แม็กเดิมโรงงานครับยางดอกหนาๆนะครับ ใช้งานได้อีกยาวนะครับผม คันนี้นะครับดีหน่อยนะครับผมไปดูมาแล้วนะครับ เจ้าของรถนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับล้อไหลอยู่ครบนะครับผม คันนี้นะครับ สีนะครับตรงตามเล่มเลยนะครับผม มาดูภายในกันนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ ภายในนะครับเป็นเบาะผ้านะครับ ผมสวยสะอาดนะครับไม่มีขาดนะครับอ่ะมาดูด้านหน้านะครับ ระบบกระจกไฟฟ้านะครับ ผมใช้งานได้ปกตินะครับ เบาะคู่หน้าสวยครับผมพวงมาลัยเดิมเดิมโรงงานเลยนะครับ ระบบเกียร์ออโต้นะครับ วิทยุ FM ใช้งานปกตินะครับแอร์เย็นหนาวนะครับผมคันนี้นะครับ
มาดูเครื่องยนต์กันนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับผม คันนี้นะครับ ผมน้ำมันล้วนนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อทางเพจได้นะครับ ขอบคุณครับ